คุณนายมั่งมีครับ คุณนายมั่งมีครับ ตื่นได้แล้วครับ ตื่นได้แล้ว เจ้เจ้ตื่นได้แล้วเจ้ เจ้ตื่น พี่น้ำทิพย์ตื่นขึ้นไปนอนเถอะครับ พรุ่งนี้พี่น้ำทิพย์ต้องไปวัดกับแม่กับพ่อใช่ไหม ตื่นได้แล้วมั่งมี จี้เพชรตื่นได้แล้ว พี่มาปลุกแล้วไปนอนที่คอนโดกันเร็วลุกขึ้น เร็วๆตื่นเร็วๆเร็วๆให้พี่น้ำทิพย์ขึ้นไปนอนจี้ตื่นได้แล้ว จี้พี่บอกให้ตื่น น้ำมีตื่น ไปไปไป ไปเราไปนอนที่คอนโดกัน ปลุกพี่น้ำทิพย์เลยเร็วๆ มั่งมีเร็วๆ โอ้ยพี่นำโชค คนจะหลับจะนอนเนี่ย โอ้ยมาปลุกอะไรกันตอนนี้ ว่านอนต่อ